โอเคครับผมก็กลับกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่ผมมิลานะครับ ซึ่ง วันนี้ตามที่ปกคลิปเลยครับ วันนี้ผมจะเอาเจ้าตัวเติม 2 ตัวนี้นะ เจ้าซอมบี้คาเมล่ากับเจ้าเก้าอี้ของเราเนี่ย ไป vs โหมดฮาโลวีนกันนะ ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมนะครับผมนะ ครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ขายดีเจไปแล้ว คือขายได้ ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจคือผมกะจะขายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า คือก่อนหน้านี้ราคามันลดเนาะอันนี้ผมยังขายราคาตอนที่มันลดอยู่นะครับ แล้วพอกลับมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าราคามันเด้งแล้วนะ ก็เลยขายไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ได้ตัวมาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย เราจะเอาเจ้าตัวนี้ไป vs นะ โหมดนี้กันนะ แล้วก็ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย ผมจะเก็บฮาโลวีนให้ครบทุกตัวและเอาไปลงด่าน Endless กันนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัวเติม 2 ตัวนี้เนี่ย จะสามารถชนะโหมดฮาโลวีนได้หรือเปล่านะครับนะ ไปเลยครับผม โกครับ โอเคครับ เข้ามามันที่เรียบร้อยนะ โอ้โห เกมไม่โหลดครับ มันมาออกทางไหนผมก็ยังไม่เคยเล่นนะด่านนี้ น่าจะออกจากทางนี้นะ ผมยังไม่เคยเล่นด้วยนะ เปิด auto มาครับ ใช่ไหมออกทางนี้เนาะ เราก็จะวางความจริงไอ้ด่านมันเหมือนด่านดิวเนาะ มุมนี้จะดีสุด ถ้างั้นเราฟาร์มไปก่อนครับ เราเปิดมาระวังเก้าอี้ก่อนนะ เก้าอี้เนี่ยจะเหมือนเจ้าโกลเด้นเลยนะครับนะ แค่แบบเนี่ยเห็นปะมันเหมือนโกลเด้นเลย นะครับ แถมน่าจะโหดกว่าโกลเด้นไหม นะครับนะ ผมไม่แน่ใจนี่เจ้าดีของเรานะ ซึมไปซึม นะโอ้โห ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมนะ อัพไปเลย800นะครับ ชมซึมซึม นะเดี๋ยวเราอัพฟาร์มกันไปก่อนนะ โป้งมานะครับไม่ค่อยดีครับ เราไม่มีตัวตี AE นะเฮ้ยเราต้องวางที่ summon แล้วปะ summon เขาวางได้กี่ตัว summon เขาวางได้ทั้งหมด อุ้ยอะไรวะน่ะทำไมมันออกมาเยอะจังอะ อุ้ยแล้วเลือดอย่างหนา แล้วคือเลือดอย่างหนาครับคนดู ตัวโกงมันนี่ วางพี่ summon เขาได้4ตัวนะอัพเกรดไปก่อน เดี๋ยวฐานจะบึ้มนะ อุ้ยแต่แบบทำไมมันโกงขนาดนี้มัน summon ออกมาแบบทีละพึ่งแบบ ทีละกี่ตัวเนี่ยคนดู โห summon เราซอมบี้ออกมานะทีละกี่ตัวไม่รู้แถมเลือดเยอะด้วยนะประเด็นอะนะครับนะ โอ้โห What the fuck bro มันโกงไปนะนี่ มันโกงแบบโกงชิดๆเลย นะครับเอาพี่ ไอ้นี่เก้าอี้เราโดนปรสิต เอา ดูดินั่นน่ะเบิร์ดดอกเดียวหายเลยอ่ะ มันโคตรโกงเลยคนดู นะ เฮ้ยยังไงครับ เราจะรอดหรือเปล่า เราจะรอดไหม ผมว่ารอดว่ะ เรามีแบบเหล่า summon คือแบบแม่งโกงอย่างเนี้ย <laughs> เลือดมันเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห เลือดมันเยอะนะ นะครับ อัปเกรด ซานต้าของเราตอนนี้เป็นเลเวล7ทุกตัวแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปผมจะเริ่มมาอัพ พวก เขาเรียกไง อ๋อ ปรินเตอร์แมนแล้วนะ แต่ด้านปรินเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราอัพอันนี้ก่อนดีกว่าไหม เฮ้ย ไม่ต้องละ อัพปรินเตอร์มา ซึม ซึม ผมบอกเลยว่าเราไม่มีตัว support ดีๆเลยนะ ปรินเตอร์ผมก็แค่เอามาฟาร์ม มันจะนับว่าไม่ sup ก็ได้นะครับ คือแบบเราเน้นความสามารถของพวกนี้ pure ๆเลยประมาณนั้นแหละนะครับ ถึง damage ในพวกปรินเตอร์นี้มันจะแรงไปหน่อยก็เถอะนะ ยังไงครับ เดี๋ยวเราอัพเก้าอี้ก่อนดีกว่านะ สถานการณ์ไม่ค่อยดี อุ้ย 6,000 เลย ต่อไป 12,000 ค่อนข้างที่จะดุดันครับ แต่ขั้นแรกตัวนี้อัพ 1,600 แต่ว่าขั้นต่อมาอัพ 8,000 มันค่อนข้างก้าวกระโดดไปเยอะอยู่นะ ผมไม่แน่ใจด้วยว่าโหมดนี้มีกี่ wave อะ อัพปรินเตอร์ไปครับ ทุบไป ทุบไปนะ นี่เริ่มเคลียร์มอนได้แล้ว มอนเยอะๆมันเริ่มไม่ออกแล้วนะ เราโดนหลับ เราโดนหลับไปแล้ว เราต้องกดอัพ อัพมาครับ ตันแล้วเลย ตันอยู่ที่เลเวล5เนาะ โอ้โห เขามี slow 50% ด้วยนะในตัวนี้นะครับ วง 80 โกลเด้นวงเท่าไหร่เนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วนะ ไหวไหมมาดูกัน มอนมันเยอะครับนะ ด่านนี้มันเน้นสแปมมอนดูดิ มันเน้นแบบพุ่งพรวดนะครับ เฮ้ยแต่พี่เก้าอี้เราเอาอยู่นะ พี่เก้าอี้เราตีกี่วินะ 1วินะ DPS ก็ เท่านี้เลยนะครับ 120,000อัพปรินเตอร์ตันอีกตัวครับ ฟาร์มเราใกล้ตันครบแล้วนะ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ ผมว่าผ่านว่ะ หรือเปล่า อาจจะฟุกแพ้ตอนท้ายก็ได้ ต้องมาลุ้นดวงกัน ซึม โอเคครับ เอามา เดี๋ยวเราอัพเจ้าพวกนี้ที่เพิ่มเลย ซอมบี้นะ ซอมบี้ของเรา เราอัพมาอีกขั้นหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเจ้าโมเดลซอมบี้ตัวใหม่ดีกว่าว่ามัน summon ออกมา เปลี่ยนหน้าตาไหม เอ้ย นี่เปลี่ยนผมว่าแล้ว เป็นยังไงอ่ะ ชุดน้ำตาล น้ำตาลถือระเบิดด้วย โอ้โห แม่งจะใช้ระเบิดปรมาณูแล้ว นะครับ ต่อไปอัพ 10,000 เนาะ อัปเกรดมาเลยละกันนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูโมเดลว่ามันเปลี่ยนไหมนะทุกคน ตอนแรกเป็นอย่างนี้นะ นี่ อันแรกเขียวๆนะครับ อันสองแบบถือบอมมา อันสามเป็นยังไง นี่ ถือดาบเหรอ แล้วก็เริ่มมีกระดูกแล้วนะ เป็นซอมบี้ ถือดาบนะครับนะ โอ้โห ขั้นต่อไปอัพเท่าไหร่วะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน 25,000 ว่าแต่เฮ้ย อัพเกรดไปตันแล้วนะ ตอนนี้ก็ตันอยู่ที่เลเวล5เนาะ ค่อนข้างเก่งนะสองตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูโมเดลเขาต่อดีกว่าว่ามันเปลี่ยนไปแค่ใดอะ เป็นดาบ อันนี้ยังเป็นดาบอยู่ ที่เหลือนะ เดี๋ยวผมรอ อันนี้ซอมบี้ธรรมดา หรือว่าสูงสุดมันอยู่ที่ดาบอย่างเดียว ผมไม่รู้นะ ไม่มีโมเดลใหม่เหรอ ซอมบี้เขียวๆออกมา ต่อไปน่าจะตาพี่ดาบแล้วนะ เพราะมัน spawn 2แล้ว ไอตัวนั้นมันวางได้3นี่ไง ใช่ น่าจะสูงสุดอยู่ที่ดาบนี่แหละนะครับ ไม่มีซอมบี้อย่างอื่นละ เอ้ย ไอ 0.4 มาแล้วครับ เฮ้ยทำไมมันหลุดมาไกลจังอะ ผมมัวแต่ไปดูโมเดล เฮ้ย ไหวไหมนี่ ไหวไหมนี่ แล้วโดนหลับรัวๆกดอัพ กดอัพ กดอัพเกรด กดอัพครับ ยังไงไหวไหมเนี่ย เอ้ย อันตรายว่ะ อัพเกรดมา ผมว่าเดี๋ยวผมวางเก้าอี้เพิ่มหน่อยดีกว่านะ สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว บอส 0.4 ครับ อุ้ยนี่เก่งกว่า Engineer 100 เท่าแล้วแถมราคาถูกด้วย สำหรับผมนะ ส่วนตัวแล้วเก่งกว่า Engineer อีก โอ้โห ทุกคนแถมราคาให้หลักพันเองนะ 1,400 ที่ผมซื้อมานี่ 3,000 กว่า gem นะ ค่อนข้างถูกเลยนะครับ อัปเกรดมา ตามไปที่ Engineer ครับ ตัวละ 10,000 gem เดี๋ยว โอ้โห แล้วเก้าอี้เราโดนหลับ ตัวมันเก่งจริงตัว summon น่ะ แต่ถ้าแบบไอตัว summon มันไม่มีปัญหาเรื่องหลับอยู่แล้วไงนะครับ แต่ไอเก้าอี้เนี่ย <laughs> ผมว่า summon โหดกว่านะ เพราะว่าเก้าอี้มันแบบมันแรงแหละ แต่แบบมันไกลด้วย แต่ว่ามันโดน stun นะ ต้องมีตัวแบบล้าง stun นะครับ เราต้องไปหาซื้อโดรนมา แล้วผมก็ไม่ได้ใช้โดรนตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่แบบ โอ้โห เรียกว่า เอาง่าย เอาติดค้างไว้ดีกว่านะ ถึงจะไม่ใช้ แต่ว่าผมขายไปแล้วไง เดี๋ยวต้องไปหาซื้อใหม่ ดูมันดิ มันโคตรโหดเลยอะ ไอ้ summon พวกเนี้ย โอ้โห แม่งล่อยันหน้าฐานอะ ไหนวะ ขนาดโดนไปเป็นฝูงขนาดนั้น มันยังตัวไม่ระเบิดเลยอะครับ แม่งโกงจริงนะ แม่งโกงจริงนะครับ คอมโบกับเก้าอี้เข้าไปอีกนี่แบบโคตรโหดครับ มันเกินไป มันเกินไปหรือปุย มันเกินไปหรือปุย มันจะโหดไป มันจะโหดปุยไหมล่ะ มันจะโหดไปไหม หลังจากที่เราอัพพวก summon ตันนี่คือไม่หลุดเลยนะ เดี๋ยวเราวางเก้าอี้ไปเพิ่มครับ เดี๋ยววางให้ครบเลยละกันนะ 15 ตัว เก้าอี้วางได้ไม่จำกัดเนาะ บึ้มแบบเนาะ บึ้มไป เก้าอี้มันวงไกลนะ ผมไม่แน่ใจว่าโกลเด้นนี่วง โกลเด้นนะ น่าจะ ผมลืมแล้วมันนานแล้วนะ แต่ว่าผมเพิ่งซื้อมาใหม่เดี๋ยวต้องไปทวนความจำแล้วเนาะ บึ้มไปครับ บึ้มไป น่าจะมี50 wave นะครับ หรือไม่ก็60ไปเลย ถ้า max แบบสุดๆนะ แต่ผมคิดว่า50เดี๋ยวมันจะจบช้าไปนะ เหลือเก้าอี้ตัวท้าย โอ้โห ผมบอกเลยว่าชิลครับ ชิลนะ ชิล บอกเลยว่าชิลจัด ถ้าไม่โดน stun นะครับ ชิลเลย ยังไงก็ผ่านนะ เดี๋ยวตัดไปตอน wave 50เลยนะครับ เกมมันยาวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ wave 50แล้วนะคนนะ ก็ มาดูกันว่าเราจะจบในกี่นาทีนะครับ ตอนนี้ผ่านมา18นาทีแล้วนะ เดี๋ยวขายฟ้ามันก่อนครับ จมจึมโอ้ยบอส โอ้ย บอสเป็นตัวอะไรครับ ตามที่บอกผมยังไม่เคยเล่น โอ้ย บอสเป็นตัวนี้เลยอ่ะ โอ้ย น่าโหดนั่นน่ะ ขามันครับ ผ่านแน่นอน ผมเชื่อ แล้วมันมีไอ้บอสเก่าด้วยนะ ไอ้อะไร เนี่ยนะครับ เรียบร้อยครับ จบนะ จบไปที่ 18 นาทีครึ่งครับ โอเคครับผมนะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับการรีวิว unit สุดโหด2ตัวนี้นั่นเองนะครับนะ นะครับผมนะ นี่เลยนะครับ บอกเลยว่าโหดมากนะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ต้องมาดูนะครับ ว่าผมจะ ทำการเอาตัวนี้มาทำอะไรนะ หรืออาจจะเป็นการเอาเจ้าเก้าอี้เนี่ยมา versus กับ เจ้า ฟิวเจอร์ก็ได้นะ golden ของเรานะ หรือจะเป็นคลิปอะไรก็ติดตามชมครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม